อวตังสกสูตร ตอนที่ ยี่สิบสี่ สู่ดินแดนแห่งการบรรลุธรรม เปิดประตูสู่ทศภูมิ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมภาพจะขอนำพาทุกท่านเข้าสู่บทใหม่ และเป็นภาคที่สำคัญที่สุดภาคหนึ่งของการเดินทาง ในหัวข้อเรื่อง สู่ดินแดนแห่งการบรรลุธรรม เปิดประตูสู่ทศภูมิ เพื่อทำความเข้าใจในแผนที่การเดินทางทางจิตวิญญาณ ที่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ต้องดำเนินผ่าน ณธรรมสภาบนสวรรค์ชั้นปรนิมิตตวสวัสดีนั้น หลังจากที่พระวัชรเกตโพธิสัตว์ได้แสดงธรรมเรื่องทศปริณามนาจบลง ก็ได้บังเกิดความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ เหล่าทวยเทพและพระโพธิสัตว์ทั้งปวง ต่างก็บังเกิดความปราโมทย์อย่างยิ่ง ณวินาทีนั้น องค์สมเด็จพระศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงเปล่งมหารัศมีออกจากระหว่างพระขนง แสงสว่างนั้นได้สาดส่องไปทั่วทั้งอนันตจักรวาล แล้วได้กลับมาวนประทักษิณรอบองค์พระพุทธองค์ ก่อนที่จะเข้าไปในพระโอษฐ์ของพระวัชรคันโพธิสัตว์ นี่คือสัญญาณว่า บัดนี้ถึงเวลาที่พระวัชรคันโพธิสัตว์ จะทรงทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์นำพาพวกเราเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งการบรรลุธรรม เมื่อแสงนั้นได้เข้าไปแล้ว เหล่าพระโพธิสัตว์นับประมาณมิได้ นำโดยพระวิมุตติจันทรโพธิสัตว์ คือโพธิสัตว์จันทราแห่งความหลุดพ้น ก็ได้ทูลถามพระวัชรคันโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่พระผู้ทรงคุณ ขอพระองค์จงโปรดแสดงธรรมว่าด้วยทศภูมิ อันเป็นดินแดนหรือระดับขั้นแห่งการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ด้วยเถิด คำว่าภูมิในที่นี้มิได้หมายถึงระดับชั้นที่เป็นเพียงป้ายบอกตำแหน่ง หากแต่หมายถึง ผืนดิน พื้นฐาน หรือสภาวะ ที่จิตของผู้ปฏิบัติได้เข้าไปสถิตและเป็นอย่างแท้จริงในแต่ละภูมิ พระโพธิสัตว์จะได้บำเพ็ญบารมีหนึ่งประการจนบริบูรณ์ และจะได้บรรลุถึงคุณธรรมและอานุภาพที่แตกต่างกันไป อุปมาที่หนึ่ง การศึกษาในมหาวิทยาลัย หากการเรียนรู้ที่ผ่านมาคือการเรียนในระดับเตรียมอุดมศึกษา การเข้าสู่ทศภูมิก็คือการเข้าศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย โดยภูมิที่หนึ่งคือการเรียนในปีที่หนึ่ง ภูมิที่สองคือการเรียนในปีที่สอง จนกระทั่งภูมิที่สิบ คือการสำเร็จการศึกษาในระดับปรัชญาดุษฎีบัณฑิต อุปมาที่สอง การเดินทางข้ามทวีป หากที่ผ่านมาคือการศึกษาแผนที่และเตรียมสัมภาระ การเข้าสู่ทศภูมิก็คือการเริ่มต้นออกเดินทางจริง โดยภูมิที่หนึ่งคือการก้าวเท้าเข้าสู่เมืองแรก ภูมิที่สองคือการเดินทางถึงเมืองที่สอง และในแต่ละเมืองที่ไปถึง นักเดินทางก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรม และได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป อุปมาที่สาม การก่อสร้างมหาเจดีย์ หากโพที่เจ็ดคือการวางศิลาฤกษ์ การเข้าสู่ทศภูมิ ก็คือการก่อสร้างเจดีย์ขึ้นไปทีละชั้น ทีละชั้น ภูมิที่หนึ่งคือฐานชั้นแรก ภูมิที่สองคือฐานชั้นที่สอง จนกระทั่งภูมิที่สิบ คือการประดิษฐานฉัตรบนยอดเจดีย์ อันเป็นการเสร็จสิ้นการก่อสร้างโดยสมบูรณ์ แผนที่การเดินทางทั้งสิบดินแดนนี้มีนามตามลำดับดังนี้ ประมุติตาภูมิ ภูมิแห่งความปราโมทย์ วิมลาภูมิ ภูมิอันปราศจากมลทิน พระภากรีภูมิ ภูมิแห่งการเปล่งแสงสว่าง อัจฉิมันตภูมิ ภูมิแห่งเปล่งไฟแห่งปัญญา สุทุรชยาภูมิ ภูมิที่ยากจะพิชิตได้ อภิมุขีภูมิ ภูมิที่อยู่เบื้องหน้าแห่งปัญญา ทูรังคมาภูมิ ภูมิที่เดินทางไปได้ไกล อจลาภูมิ ภูมิอันไม่หวั่นไหว สาธุมตีภูมิ ภูมิแห่งปัญญาอันดีงาม ธรรมเมฆาภูมิ ภูมิแห่งเมฆแห่งพระธรรม บัดนี้ ประตูสู่ดินแดนแห่งแรกได้เปิดออกแล้ว ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเราจะได้ก้าวเท้าแรกเข้าสู่ประมุตติตาภูมิ ภูมิแห่งความปราโมทย์ เพื่อเรียนรู้ว่าเหตุใดก้าวแรกบนหนทางที่ยาวไกลและยากลำบากนี้ จึงเริ่มต้นด้วยความสุขและความปิติยินดีอย่างท่วมท้น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร